เจ้าหน้าที่กู้ภัยและผู้ที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถทัวร์นำนักเรียนโรงเรียนไปทัศนศึกษาเฉี่ยวชนกับรถยนต์จนเสียหลักตกข้างทางที่ถนนสายศรีนครศรีสำโรงบริเวณบ้านหนองวงเกวียนตำบลปากน้ำอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับมีผู้เสียชีวิตสองคนเป็นเด็กนักเรียนหญิงและพนักงานขับรถสำรองครับส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเด็กนักเรียนรวมกว่า สี่สิบ คนเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เร่งให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลศรีนครโรงพยาบาลสวรรคโลกและโรงพยาบาลศรีสังวรครับร้อยตำรวจเอกวิเชียรชัยชนะพีรกุลตำรวจสถานีตำรวจภูธรสวรรคโลกเปิดเผยว่ารถทัวร์ที่ประสบอุบัติเหตุกำลังจะพาเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแหหนองแหนนะครับกลับจากทัศนศึกษาที่จังหวัดชลบุรีพอมาถึงที่เกิดเหตุได้ไปเฉี่ยวชนกับรถยนต์จนเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดครับ